มักแหนบ้านอีสานเอิ้นมักแหน ไอ้พี่น้อง พี่น้องเห็นบ่เนาะนี่ รถแกะเปลือกให้แล้วพี่น้องเดี๋ยวยายเซียงสิเก็บไป ขัวแซ่บพี่น้องมันดี พี่น้องเห็นต้นมันบ่นี่ เด้อพี่น้อง เบิ่งต้นมัน นี่ครับต้นมักแหน เห็นหน่วยมันบ่เนาะผู้คนเต็มอายะอยู่พี่น้อง ไปยายเซียงนี่พาไป เอาไปขัว เก็บก่อนพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่เนาะนี่แนวกินมักแหนพี่น้อง มันอยู่ข้างถนน ทางขึ้นวัดพระเสือ ไอ้ รถมันหล่อนให้เบิดแล้วหล่อนเปลือกออกเบิดละนี่รถหล่อนเบิดแล้ว ในเสียงที่ทุบให้เบิ่ง ในเสียงที่เก็บไปขัวพี่น้อง ทุบซะก่อนเด้อค่อยขัว นี่พี่น้อง โอ้ย พี่น้องเห็นบ่นี่ อันนี้ทางในมันพี่น้อง เนี่ยมันก็คล้ายๆ คัน เป็น ของเมืองนอกก็จะเป็นพวกอัลมอนด์พวกนี้นะครับ พี่น้อง แต่ว่าของเราอีสานเรา เป็นมะแขนแซ่บเพื่อกันพี่น้อง พี่น้องยินเสียงเนาะเก็บลูกอัลมอนด์อีสาน <laughs> อัลมอนด์เมืองไทยพี่น้อง อยู่อีสานอีกต่างหากแหละ พี่น้องเห็นบ่ เต็มเลย คลิปนี้แปลกไหมแปลกกว่าหมู่เด้อ คลิปนี้พาพี่น้อง เก็บอัลมอนด์ แต่ว่ารถมันปอกเปลือกให้เบิดแล้วพี่น้องพูดนะ เอ๊ะมึง บ่มีคนเก็บ นี่เสียงที่เก็บเอา เก็บไปแล้วนี่เสียงที่ทุบพี่น้องพูดนะโอ้ยหลายครับพี่น้องเลย เยอะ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  เก็บลูกอัลมอนด์อัลมอนด์อัลมอนด์ อัลมอนด์อีสาน <laughs> พี่น้อง นี่เสียงที่เก็บแล้วเอากองไว้นี่ก่อน นี่เสียงเก็บกองไว้ก่อน พี่น้องเห็นบ่เนาะเต็มเลยพี่น้องเลยคุณ นี่แต่เอามัน ไปซื้ออย่างเขา ถุงละ สี่ร้อยห้าร้อย ของบ้านเขาก็มี อัลมอนด์อีสาน หรือ บ้านยายเสียงเอิ้น ลูก นี่ครับ บ้านยายเสียงเอิ้นหมักแหน <laughs> เอิ้นหมักแหนพี่น้อง โอ้ยเยอะเลยพี่น้องเลยบ่มีคนเก็บ เก็บไปขัวไป แกะละขัวพี่น้องเอ้ย คุณ รถปอกเปลือกให้เรียบร้อยบ่ต้องปอกยาก มีเสียงเสียวกองไว้นี่ก่อน นี่กองไว้นี่ เก็บไปกองเลยพี่น้อง ลูกอัลมอนด์ อัลมอนด์อีสานโอ้ยพี่น้องเอ้ย เห็นแนวแซ่บตัวเนี่ย ผู้ใด บ่เคยกินมาลองมึงเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย เขาเจ้า เจ้าขี่รถผ่านไปผ่านมาเขาเจ้าก็สิว่าว้ายพ่อใหญ่นี่เฮ็ดหยังน้อนี่ที่ว่าเด้อ เขาเจ้าบ่ฮู้พี่น้อง บ่ฮู้แนวแซ่บ <laughs> บ่ฮู้แนวแซ่บ นี่เห็นบ่นี่ พี่น้องเห็นบ่ ลูกแอลมอนด์ก็ต้องปลูกพี่น้องเป็นธรรมชาติ อุ้ยอ้าโถพี่น้องเลย นี่มันหลายครับ แอลมอนด์อีสาน ตั้งแต่คราวแต่ก่อนโอ้พี่น้องเลย พี่น้องคนอีสานเขา ไปเอา มันอยู่ในป่าลึกๆพี่น้องไปยิงหนูไหว หนูไหวมักขนาดนี้นี่มันมัน มักก่อนมักพวกมักบกมักนั่นอีก มักจะบก คนโคราชเอิ้นจะบก คนหนองคายเอิ้นมักบก แต่คนไทยบ่ฮู้ว่าเขาเจ้าเอิ้นหยัง ต้นกระบกหรือว่าจังไดนี่ล่ะหมากกระบกหรือว่าจังไดนี่ล่ะ มีเสียงกระบอกสันทัดปานใด โอ้หลายพี่น้องเก็บบ่เบิดดอก เก็บมื้อนี้ก็บ่เบิด พุ่น พูดพี่น้องเห็นบ่พุ่นพุ่นหล่นไปน้ำทางรถ รถเขาเจ้าเหยียบ เปิด หมากไว้ให้แล้วเรียบร้อย เราบ่ต้องนั่นยาก บ่ต้องไปปอกเปลือกยาก ลูกแอลมอนด์แอลมอนด์ มันมีแมงกิน ยังไงพี่น้อง ยังนั่งเหลือเถื่ออยู่นะ <laughs> ต้องไปซื้อเขา เอามันเอามันเมืองนอก ถุงละ สี่ร้อยห้าร้อยคนพี่น้องเอ้ย สองร้อยกรัม สี่ร้อยบาทยังเสียงซื้อมากิน อันนี้บ่ต้อง บ่ต้องซื้อ ไปเก็บเอา พี่น้อง นี่เสียงเรียนขี่รถผ่านลงยาเนี่ย เสียงคือพ่อโอ้หามเลย เสียงเลยว่าปะเก็บไป แกะขวาเว้ยพี่น้องเอ้ยอร่อยอย่าบอกไผมัน มันสะดิ่งเลยล่ะพี่น้องเอ้ย พูดนะบอก เต็มหน่วยยังไงเลยพี่น้อง อันนั้นเธอรถ เหยียบมันแล้วมัน ออกมาพี่พี่น้อง แต่ว่ามอไซค์ระวังเด้อนี่ผู้ใดมานี่ มีสิทธิ์ทิ่มแขวได้ไหมนี่พี่น้อง มีสิทธิ์ทิ่มแขวได้นี่ รถมอเตอร์ไซค์ อย่าว่าธรรมดาได้นี่ มื่นขนาดนี้พี่น้อง นี่เสียงที่เก็บอะไรเติบพวกเราพี่น้องเลย นี่เสียงกินมาแต่เป็นเด็กน้อย สัตว์มันยังกินเนาะ พวกหนูพวกนั้นมันกินเนี่ยพี่น้อง มากันนี่ มาขนาดนี้นี่หนูวายหางยาวๆ หูตึงๆ สมัยก่อนโอ้ย หอนกัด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 อยู่ตรงไหนก็ไว้ แตะเรียบร้อย โอ้อันนี้หมาก อัลมอนด์แฝดพี่น้องอัลมอนด์แฝดเอาเลยละ เอาไปเลย ได้พี่น้องเลยเก็บบ่เบิดดอก นี่เสียงเก็บอยู่นี่ผู้เดียวนี่ บุ้ยผู้เดียวมาเก็บน้ำดอกเขาเจ้าบ่ฮู้แนวแซ่บ เขาเจ้าบ่ฮู้แนวแซ่บ น้อง ไปไป
เอาไปยัง
เฮ้ย แนวแซ่บตัวนี้ มาถามว่าเก็บไปยังวะ <laughs> เจ้าทำ ขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านพี่น้อง ถ้าเจ้าทำในเสียงว่าเก็บยังมาสัก โว้ย บ่บอกแล้วเนาะ <laughs> ในเสียงขี้หลักความตัวนี้ <laughs> พี่น้องเอ้ย ขี้หลักความบ่บอกหมู่อีก เจ้าที่ว่ามันในเสียงเก็บอย่างพวกนี้เก็บไปเฮ็ดอย่างพวกนี้ รถเพิ่นแล่นขึ้นไปเที่ยวพี่น้องเอ้ย เครื่องเพิ่นขึ้นไปบ้านเขาเจ้า บ้านเพิ่น มีหมู่บ้านอยู่ในสามหมู่บ้าน แต่ว่าถนนเส้นนี้พี่น้องนี่ นี่ถนนเส้นนี้ มันไปฮอดพูนบ้านผือครับ ออกบ้านผือได้ ถนนเส้นนี้ ไป โอ้ได้หลายแล้วพี่น้อง เลือกเอาหน่อยยังไงเป้งเป้ง เสียงเก็บไว้สามกล่องแล้วพี่น้อง เก็บไปสามกองแล้ว กูนะ เอ้ย เก็บบ่เบิดแล้วพี่น้องเลย หลายครับ แต่ว่าคันมันรถมันบ่ แกะไว้ไงเสียงก็บ่เก็บเพื่อนแล้วพี่น้องขี้ข้านขี้ข้านแกะเปลือก <laughs> อันนี้ เห็น ขี่รถผ่านไปเห็นมันว่ามันหล่อนแล้วตัวนี้ นำเลยพี่น้องเลยเก็บตัวเฮาบัดนี้ พี่น้อง ไป เยอะแยะเยอะแยะพี่น้องเอ้ยคุณ นะ เดี๋ยวพี่น้อง มีเสียงที่ทุบให้เบิ่งอีก พี่น้องว่า มันเป็นหมากอีหยัง เป็นเสียงอื่นอัลมอนด์ อีสาน พี่น้องเห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่ครับนี่ อันนี้เม็ดมันนี่ครับ พี่น้องเห็นบ่ อัลมอนด์อีสาน อืมกำเพื่อครับ ยับแซ่บ แซ่บหลายพี่น้องแซ่บหลาย หอบแล้วพี่น้อง หอบใส่ตะกร้ารถบัดเนี่ย โอ้ยหน่วยหน่วยนี้มันแววตัวนี้พี่น้อง โอ้ย หอบเลยหอบเลย นี่พี่น้อง นี่เสียงเก็บฝั่งนี้ก่อน ยังหลายอยู่ฝั่งนี้ หน่วยใดมันเป็น แมงที่เขากระบอกเอาพี่น้อง เพราะว่า มัน ดวงมันเข้าไปกินข้างในแล้ว โอ้ยล่นใส่หัวนี่เสียงด้วยล่ะ ล่นคอแคกคอแคกอยู่นี่พี่น้องเอ้ย โอ้รถเหยียบแตก ลูกนี่ ลูกบักไงพี่น้อง หน่วยบักใหญ่เลยพี่น้องเห็นบ่น้อนี่หน่วยบักใหญ่เลยนี่ อีกกองหนึ่ง อีกกองหนึ่ง พี่น้อง กองนี้กัน ไปพี่น้องได้หลายละ เพิ่งตะกร้าหนารถไป ไปทุบกันอยู่บ้านปะนี่เอา เดี๋ยวนี้เชียงที่ทุบแล้วที่ครัวให้กิน ครัวสู้กินพี่น้อง <laughs> เดมือมาเด้อผู้ใดที่เอา ไป กลับบ้านกันครับ